ข่าวเด็ดเจ็ดแปดเก้ากล้าศึกอำลาสังเวียน ผมขอลาสังเวียนผืนผ้าใบนี้ เพื่อไปทำหน้าที่ที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ ผมขอขอบคุณเสศักดาเพชรจินดา และทีมงานค่ายเพชรจินดาทุกคน ที่ทำให้ผมมีทุกวันนี้ทำให้ผมได้เป็นกล้าศึกเพชรจินดาที่ทุกคนรู้จัก และขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆคน ที่คอยเป็นกำลังใจ คอยเชียร์อยู่ข้างๆผมเสมอ ขอบคุณทุกคนมากๆครับสองขุนพล ตอสุรัตน์ฟิตเต็มถัง เสี่ยสุรัตน์ทัพทิมนลินยืนยันสองนักชกในสังกัดค่ายตอสุรัตน์ไม่ว่าจะเป็นปืนกลตอสุรัตน์ซึ่งจะพบกับเพชรสมหมายสอสมหมาย และดอกไม้ตอสุรัตน์ที่จะขึ้นชกกับน้องยศสิทธิ์ใจการ ในศึกมวยมันวันศุกร์นัดฉลอง birthday เสี่ยโบ๊ทณัฐเดชวันที่ เก้า ตุลาคมนี้ เรื่องฟิตซ้อมไม่ต้องเป็นห่วง ต้องสร้างความเร้าใจให้กับแฟนมวยได้แน่ เพจมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้าและ YouTube มวยเด็ดเจ็ดแปดเก้าถ่ายทอดสดเวลา สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไป กัปปิตันพร้อมบูร้อยสามสิบเก้าถึงร้อยสี่สิบสองปอนด์หลังจากที่กัปปิตันเพชรยินดีอะคาเดมี่โชว์ฟอร์มเอาชนะคะแนนฉมวกทองไฟเตอร์มวยไทยลงมาอย่างสุดสวย ในการชกศึกมวยมันวันศุกร์ที่ผ่านมา ภายหลังการชกเสี่ยโบ๊ทณัฐเดชเผยจากนี้ไปตนเองพร้อมให้กัปปิตันชกกับทุกคนในพิกัด ร้อยสามสิบเก้าถึงร้อยสี่สิบสอง ปอนด์ใครก็ได้ในประเทศไทย มั่นใจสู้ได้อย่างสนุกทุกคน นักชกคนใดอยากพิสูจน์ฝีมือด้วยสะกิดได้เลยไม่บังคับ ไม่ฝืนใจใครทั้งสิ้นใครว่าผมหนีแสงมณีพร้อมชนซินตึง แสงมณีสอกาแฟมวยไทย พร้อมชนกัปปิตันเพชรยินดีอะคาเดมี่แต่ขอพิกัด ร้อยสามสิบแปด ปอนด์ถ้าทางเสี่ยโบ๊ทโอเคพิกัดนี้ตนพร้อมขึ้นป้าย โดยก่อนหน้านี้ที่ปฏิเสธการชก โดยเนื่องจากขอพิกัดมาที่ ร้อยสี่สิบสอง ปอนด์ซึ่งตนมองว่าพิกัดนี้ไม่ไหว งานนี้กำไรแฟนมวยแน่นอน รอติดตามไม่อยากพลาดมวยเด็ดมวยดังและข่าวสารในวงการมวยง่ายๆ เพียงกดถูกใจและกดติดตามตั้งค่าเป็นเห็นโพสต์ก่อน เพียงเท่านี้คุณก็จะไม่พลาดข่าวสารในวงการมวยอย่างแน่นอน